สวัสดีผู้บุกเบิกทุกท่านครับ ผม PhD Renos และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ 17,000 เพชรฟรีใน patch 3.5 ที่สายฟรีไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกณฑ์ในการคำนวณก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งเกณฑ์ในการคำนวณของเรานะครับ จะเริ่มคำนวณตามระยะเวลา patch เวอร์ชัน3.5 ครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคม และสิ้นสุดวันที่ 24 กันยายนครับ รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 42 วัน โดยข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณจะเป็นข้อมูลจากสถิติ และก็ข้อมูลจาก Official ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ สามารถมั่นใจได้เลยว่าปริมาณ Stellar Jades เพื่อนๆ จะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นปริมาณ Stellar Jades ขั้นต่ำที่เพื่อนๆ จะได้รับอย่างแน่นอน มาเริ่มกันที่ Stellar Jades แหล่งแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวกิจกรรมครับ Chrysos Mess Grand Restaurant อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับแล้วก็มาเสิร์ฟนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในตัวเกมเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูกันในเกมแล้วกันครับว่าจะสนุกแค่ไหนครับส่วนของรางวัลตัว Stellar Jades ที่จะได้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ก็จะเป็นส่วนที่ในช่วงกิจกรรม 1,200 Stellar Jades ครับแล้วก็ในส่วนที่ตามมาเล่นย้อนหลังหรือว่าใครมาไม่ทันกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็น 350 Stellar Jades เนาะรวมทั้งสิ้นจะเป็น 1,550 Stellar Jades นะครับส่วนเงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยถ้าตัวละครเรามีเลเวลมากกว่า 21 ขึ้นไปก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมหลักในครั้งนี้ก็มีตัว Light Cone แจกกันด้วยนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับลำดับถัดไปครับกิจกรรม Old Brews and New Friends ครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับก็เป็นกิจกรรม rerun นะครับผมเกี่ยวกับการชงน้ำนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เคยมาแล้วนะเท่าที่ผมลองเล่นเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยจะมาเป็นกิจกรรมย่อยครับแล้วก็ตัว Stellar Jades จะอยู่ที่ 500 Stellar Jades นะครับแล้วก็เงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยก็ง่ายมากๆแค่เลเวลเกิน 21 ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้วนะครับลำดับถัดไปครับกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นตัว Space Station Task Force นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมย่อยครับก็จะประเมินตัว Stellar Jades อยู่ที่ 500 Stellar Jades นะครับตามข้อมูล Official เลยนะครับส่วนเงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยถ้ามีตัว Trailblaze Level มากกว่า 21 ขึ้นไป ก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้แล้วนะครับถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนของ Character Test Run หรือว่าการทดสอบตัวละครนั่นเองนะฮะสำหรับการทดสอบตัวละครเนี่ยก็จะมีตัวละครให้ทดสอบทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกันนะครับก็จะเป็น High Silence ครับคาฟกาในครึ่งแรกฮะ และในส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นเซริดราแล้วก็จะมี Silver Wolf นะครับ รวมทั้งสิ้น 4 ตัวละครฮะ ตัวละครละ 20 Stellar Jades ก็จะเป็น 20คูณ4เท่ากับ 80 Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปครับจะเป็นตัว Daily Training นะครับสำหรับตัว Daily Training หลายคนอาจจะติดปากเรียกว่าตัว Quest รายวันนะครับผม ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับวันละ 60 Stellar Jades นะครับ ระยะเวลา patch อยู่ด้วยกันทั้งสิ้น 42 วัน ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น 60คูณ42 เท่ากับ 2,520 Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Trailblaze Mission นะครับหรือว่าภารกิจเนื้อเรื่องหลักนะครับสำหรับในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ข้อมูลทางสถิติในการประเมิน แล้วก็เบื้องต้นเราบอกว่าจะเป็นการประเมินขั้นต่ำนะครับจากข้อมูลทางสถิตินะครับ patch เวอร์ชัน3.3 จะได้ 930 Stellar Jades และเวอร์ชัน3.4 ล่าสุดจะได้ทั้งสิ้น 540 Stellar Jades นะครับ ดังนั้นเราจะประเมินขั้นต่ำเอาไว้ที่ 540 Stellar Jades ไว้ก่อนนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Daily Login หรือว่า Login รายวันนั่นเองนะครับสำหรับการ Login รายวันเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการ Login ได้ทั้งสิ้น 5 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นประจำวันที่ 13 และ 20 ของเดือนสิงหาคม และก็จะเป็นวันที่ 5 13 และ 20 ของเดือนกันยายนครับ รวมทั้งสิ้น 5 ครั้งนะครับ ก็จะเป็น 20คูณ5เท่ากับ 100 Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัวสมุดผจญภัยนะครับ หรือว่า As I've Written นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ แล้วก็จะสามารถทำให้เราได้ Stellar Jades เพิ่มทั้งสิ้น 180 Stellar Jades นะครับ จากในส่วนตรงนี้นะครับลำดับถัดไปครับ ก็จะเป็นตัว Tidal Bounty นะครับ หรือที่ผมจะชอบเรียกว่าน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าใครจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม โดยในส่วนอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเราจะสามารถได้ Stellar Jades เพิ่มขึ้นทั้งสิ้น 150 Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Live นะครับเวอร์ชันใหม่ 3.6 นะครับผมอันนี้ใช้รูปเก่าของเวอร์ชัน3.5 นะครับ เพราะว่าตัว 3.6 ยังไม่มาเนาะ ก็ระหว่างไลฟ์เนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยจะมีการแจกตัวโค้ดนะครับ เราก็เอาโค้ดมากรอกเราก็จะได้ Stellar Jades ทั้งสิ้น 300 Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัวอัปเดต patch ใหม่เวอร์ชัน3.5 นะครับ เมื่อทางเซิร์ฟเวอร์เปิดให้เราเข้าเล่นเนี่ยเราล็อกอินเข้ามาเล่นปุ๊บเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็จะใส่เจ้าตัว Stellar Jades นะครับมาให้เราทางจดหมายนะครับผมรวมทั้งสิ้น 600 Stellar Jades ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปกดรับกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Simulated Universe นะครับผมซึ่งตัว Simulated Universe เนี่ยก็จะได้ตัว Stellar Jades นะครับแตกต่างกันตาม Equilibrium นะครับผมซึ่งผมก็ได้แปะตารางเอาไว้ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในการคำนวณในครั้งนี้นะครับผมก็จะใช้การคำนวณนะครับอ้างอิงตาม Equilibrium ที่ Level 6 นะครับผมดังนั้นเนี่ยที่ Level 6 เนี่ยเราจะได้สัปดาห์ละ 225 Stellar Jades นะครับดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น 225 คูณ 6 เท่ากับ 1,350 Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นตัว End Game Content นะครับสำหรับตัว End Game Content เนี่ยจะมีการ Reset ทั้งหมดนะครับคอนเทนต์ละ 1 ครั้งด้วยกันนะครับทั้งหมด 3 คอนเทนต์และได้คอนเทนต์ละ 800 Stellar Jades นะครับดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น 800 คูณ 3 เท่ากับ 2,400 Stellar Jades นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ลง End Game Content เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมทำการคำนวณแยกเอาไว้ให้ด้านหลัง แล้วก็สรุปเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนของ Store หรือว่าร้านค้านั่นเองนะครับผมสำหรับร้านค้าเนี่ยจะมีการ Reset ทั้งหมด 1 ครั้งด้วยกันนะครับตามระยะเวลา patch เนาะก็จะเป็นการ Reset ประจำวันที่ 1 กันยายนครับโดยหลังจากที่ Reset เนี่ยเราจะสามารถซื้อเจ้าตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ได้ทั้งหมด 5 Passes ด้วยกันนะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Event Gift of Odyssey นะครับซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมนะครับแจกตั๋วทองทั้งหมด 10 ตั๋วทองด้วยกันนะครับแค่ล็อกอินเข้ามาแล้วก็รับกันไปแบบง่ายๆได้เลยนะครับอันนี้สำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนะครับก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับก็จะได้ทั้งสิ้น 1770 Stellar Jades นะครับบวกกับตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ทั้งหมด 15 Passes ด้วยกันนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมกันบ้างแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนเกมนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยก็คือตัว Express Supply Pass นะครับในที่นี้ผมก็ใช้ตัวย่อเป็น ESP นะครับหรือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะติดเรียกกันว่าเสบียงรถไฟหรือว่ารายวันนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยจะได้วันละ 90 Stellar Jades นะครับ ระยะเวลา patch อยู่ที่ 42 วัน ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น 90 คูณ 42 เท่ากับ 3,780 Stellar Jades นะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว Nameless Owner หรือว่าหลายคนอาจจะเรียกว่า Battle Pass นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งสิ้น 680 Stellar Jades บวกกับตัวตั๋วทองนะครับ 4 Passes หรือว่า 4 ตัวด้วยกันนะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์กันแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับผมก็ทำตัวกราฟขึ้นมาเพื่อให้ดูง่ายนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัว percentage ของ Stellar Jades ที่ได้รับครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นผู้เล่นสายต่างๆนะครับ F2P คือสายฟรีแท้100% NL คือเติม Battle Pass อย่างเดียว ESP คือเติมตัวเสบียงรถไฟหรือว่ารายวันอย่างเดียว ESP บวก NL เนี่ยก็คือเติมทั้ง 2 เลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เติมทั้ง 2 จะได้ตัว Stellar Jades สูงกว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีอยู่ที่ 41%นะครับใน patch นี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นแหล่งที่มา Stellar Jades นะครับสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่ารอบนี้นะครับ top 3นะครับก็ยังคงเป็น Events นะครับตัว Daily Training แล้วก็ตัว Endgame Content นะครับผมอยู่ที่ 24 23 และก็ 22%ตามลำดับเลยครับ ตามมาที่ตัว Simulated Universe นะครับอยู่ที่ 13%ครับ อัปเดต patch ใหม่ 6%ครับ Tier Based Mission อยู่ที่ 5%นะครับ Live Version ใหม่อยู่ที่ 3%ตัวอัปเดตหนังสือเดินทางใหม่อยู่ที่ 2%ครับ ตัวบูชาน้ำพุอยู่ที่ 1%แล้วก็ Login รายวันอยู่ที่ 1%ตามลำดับนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย Character Test Run นะครับอยู่ที่ 1%เช่นเดียวกันครับลำดับถัดไปก็จะเป็นสรุปสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับสรุปนะครับผมก็จะทำตารางขึ้นมานะครับเพื่อให้ดูง่ายนะครับ Types นะครับก็คือผู้เล่นสายต่างๆ F2P คือสายฟรีแท้ครับ NL คือเติมตัว Battle Pass อย่างเดียว ESP คือเติมตัวรายวันอย่างเดียว แล้วก็ ESP บวก NL เนี่ยก็คือเติมทั้ง 2 เลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้นะครับผมจะได้ Stellar Jades ทั้งสิ้น 1770 Stellar Jades นะครับแต่ถ้าไม่ลงตัว Content Endgame เนี่ยจะอยู่ที่ 8,370 Stellar Jades นะครับ แต่ถ้าทำทุกอย่างเลยลง Content Endgame ด้วยเติมรายวันด้วยแล้วก็เติม Battle Pass ด้วยรับไปเลย 15,230 Stellar Jades นะครับผมลำดับถัดไปครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนตัว Stellar Jades ให้อยู่ในรูปของตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass นั่นเอง จะเห็นได้ว่าสายฟรีแท้เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น 82 ตั๋วทองนะครับ แต่ถ้าไม่ลง Content Endgame เนี่ยจะอยู่ที่ 67 ตั๋วทอง แต่ว่าทำทุกอย่างเลยลง Content Endgame ด้วยเติม Battle Pass ด้วยเติมรายวันด้วยได้ทั้งสิ้น 114 ตั๋วทองกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับลำดับถัดไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยแยกกันจะได้ตั๋วทองทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเราก็ทำการแยกเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยตารางฝั่งซ้ายด้านบนนะครับจะเป็นครึ่งแรกนะครับส่วนฝั่งซ้ายด้านล่างเนี่ยจะเป็นของครึ่งหลังเนาะโดยครึ่งแรกสายฟรีจะได้ 55 ตั๋วทอง ถ้าเติมทุกอย่างอยู่ที่ 75 ตั๋วทองครับครึ่งหลังจะอยู่ที่ 27 ตั๋วทอง แล้วก็ครึ่งหลังของผู้เล่นที่เติมทุกอย่างจะอยู่ที่ 39 ตั๋วทองฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าครึ่งแรกเนี่ยจะได้เยอะกว่าครึ่งหลังมากๆเลย แล้วก็ทาง ด้านขวานะครับ ตารางด้านขวาก็คือตารางที่รวมทั้งหมดทั้ง patch นั่นเองนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่มีแผนจะกดกาชานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหน้าตู้ตอนนี้ ตัวละครที่กำลังจะ rerun มาในอนาคต แล้วก็ตัวละครใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วยแล้วกันนะครับ10 rolls ทองออกกันแบบรัวๆไปเลย สุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชม รับฟังนะ บ๊ายบายจ้า